ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสน ลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วรอบ 11 โมงเที่ยงๆครับพี่น้องครับผมมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศเนาะพี่น้อง ในบริเวณวัดนะครับพี่น้องครับ
มันเป็นไปอยากได้
โอ้รถไหนนะพี่น้องมาจอด ขวางทาง ชาวบ้านชาวช่องเขาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เพราะว่าเมืองสวรรค์นั้นไป
นะครับ โอ้ยเนาะ
ได้อยู่ไปผู้ บาปไว้
จอดรถครับพี่น้องดูครับ มาจากสระแก้วพี่น้อง
พ่อแม่ละลุงตายมาทานกันตาเพื่อบุญไทย
รถไถครับนี่
ไอ้บุญนี้แต่ถ้าหน่อยต้องการไปตามเรื่อง พ่อแม่
โอ้จอดรถนะ พี่น้อง โอ้ นี่ครับ มาฟังพระเทศน์ต่อครับผมเนี่ย แหล่ครับแหล่ พี่น้อง
ตัวเจ้าอยู่สบาย อย่าได้เกิดโรคร้ายขอให้อยู่สบายสุข
โอ้งาม
จากโลกาทุกผู้แนวอย่ากวงกัน ส่วนว่าเงินทองนั้นในไหลมาป่านน้ำท่าไหลก็มายานในหลายล้นชนเกินจนว่าคนได้เอิ้นคนว่า เศรษฐีผู้มีเงินหลายการค้าขายอย่าลงทุนขาดทุนมัวบอกกำ
ครับ
คุณธรรมจงนำ
อันนั้นเขาเรียกโรงทาน
ทุกเขาคำน้ำรวยพรดีแล้วจงใจแก้ว ดังมานี้
โรงทานโรตีพี่น้อง
พระเพน
นี่ครับพี่น้อง
พระคุณเจ้า
โอ้ยน้
ฮะก๋วยเตี๋ยวกับพี่ติ หลวงพ่อถ่ายอยู่เด้ออยู่ศาลา
โอ้ย
โอ้ FC สาวหน่อยมันมาถ่ายทำอยู่เด้ FC สาวหน่อย
โอ้ยพี่น้อง
จองสาวหน่อยไปตั้งแต่โควิดว่าได้มาบนพอโควิดของก็เลยมาแสดงเอาไปเอามาก็ดีก็เลยมาแสดงดี ป้าเพี้ยนบ่ได้มาสันอาหารว่างทางก็ได้เด้อหลวงพ่อ นะครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกสายทานบุญเด้อนะครับมาร่วมบุญนำกันนะครับตอนนี้นะครับ FC ส่องสาวน้อยนะครับเป็นกำลังนะครับถ่ายทำรายการบุญของเฮานะครับ3 มื้อ 3 คืนเด้อนะครับมื้อแรก
สวัสดีจ้าคุณแม่
โดยนะครับ
อ๋อ อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ นำทีมโดยนะครับ บอสโจนะครับ ยมนินทร์นะครับ และนะครับ บอสน้อยนะครับ อุ๋งอิ๋งนะครับ เพชรบ้านแพงนะครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับ หลายผู้
อันนี้ของผู้ใดนี่
ที่ได้มาทำการแสดงนะครับ ในมื้อนี้เป็นมื้อเปิดงานนะครับ นำทีมโดยนะครับ คณะหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงในงานบุญประจำปีนะครับ นมัสการนะครับ พระธาตุเชียงขวัญนะครับ เป็นพระธาตุ
พระธาตุเชียงขวัญนะครับพี่น้อง
อำเภอเชียงขวัญนะครับ นมัสการพระเจ้าใหญ่
ครับ พระธาตุเชียงขวัญ นะครับ เจ้าใหญ่ก็อยู่นู่นนะ
นะครับ นมัสการนะครับ หลวงปู่หวดของเฮานะครับ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร สำหรับมื้ออื่นนะครับ วันที่ 23 นะครับ มีคณะหมอลำนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มาทำการแสดงนะครับ ปะทะมวยไทยพร้อมนี่ หมอลำเพชรลำเพลินปะทะมวยไทย ว่าซั่นเพิ่นว่า สำหรับมื้อสุดท้ายนะครับ มื้อสุดท้ายมีคณะหมอลำใหญ่นะครับ ระเบียบ
สาวใหญ่อยู่นี่เด้
ครับ มีการนะครับ จับรางวัล
สาวน้อยกำลังมานี่ สาวใหญ่นี่ สาวใหญ่ สาวใหญ่
ในมื้อสุดท้ายนะครับ ชิงรางวัลนะครับงัวงามเพิ่นว่า
ครับ สาวใหญ่อยู่ที่นี่เด้ นั่งอยู่นี่ สาวใหญ่
หางยาวพร้อมว่าซั่นนะครับ แล้วก็มีนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องซักผ้านะครับ
ว่าอย่างใดเนาะ
ไฟฟ้านะครับ ไปลุ้นรางวัล
จะชกมวยดิ
ในวันที่ 24
ชกกับคนที่บ้านดิ
นะครับ บุญประจำปี
แม่บ้านรุ่นนะ 53 กิโล ความดันเบาหวาน
จะชกกับผู้ใหญ่บ้านดิ
ประจำนะครับ อำเภอเชียงขวัญ ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับ กับทุกสายทานน้ำใจนะครับ ที่ได้มาร่วมบุญนำกันในมื้อนี้ สำหรับรางวัลสอยดาวมีมากมายนะครับ ตั้งแต่บัตร 20 บาท 20 บาทนะครับ สำหรับสอยดาวนะครับ มีรางวัลมากมายนะครับ หลายรางวัลนะครับ หรือว่ารางวัลใหญ่นะครับ ไปลุ้นมื้อสุดท้ายนะครับ รางวัลใหญ่ลุ้นมื้อสุดท้ายเด้อนะครับ มีนะครับ งัวงามนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็มีจักรยานไฟฟ้านะครับ ไปลุ้นรางวัลมื้อสุดท้าย บัตรละ 50 บาทนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้มาร่วมเที่ยวงานนำกันนะครับ สำหรับนะครับ มื้อแลงนะครับ ช่วง 6 โมงแลงเด้อนะครับ เพิ่นจะเก็บบัตรนะครับ เก็บบัตรเข้าเที่ยวชมงานนะครับ บัตรละ 100 บาทนะครับ เป็นบัตรการกุศลนะครับ ในการเที่ยวงานนะครับ บุญประจำปีนะครับ ในปีนี้นะครับ จึงขอประชาสัมพันธ์นะครับ บอกนะครับ
แต่คุณไปไม่ได้ครับ เปิดเพลงตามเลย
นะครับ เพิ่นเก็บบัตรเด้อนะครับ บัตรการกุศลนะครับ ในการนะครับ เที่ยวงานนะครับ บุญประจำปี บัตรละ 100 บาทนะครับ สำหรับเด็กๆนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ จนฮอด ป.6 นะครับ เก็บตามกำลังศรัทธานะครับ หยอดตู้บริจาคนะครับ ตั้งแต่ ม.1 จนฮอดนะครับ โยมพ่อโยมแม่นะครับ จนฮอด 100 ปีพุ้นละ เพิ่นเก็บบัตรละ 100 บาทนะครับ
แหม ดู
100 ปีบ่เก็บติ นะครับ อนุโมทนากับทุกสายทานบุญนะครับ ที่ได้มานะครับ ร่วมบุญนะครับ งานประจำปีในปีนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะครับ ฟังนะครับ อวยพรนะครับ ม่วนๆ จากคุณพ่อนะครับ ม่วนเอกวงศานำกันสากล
เวทีมวยครับพี่น้อง นี่ครับ
ต่อมาก็มีหลวงพ่อสมภพ
นะครับ สมัยก่อนเรามีเรื่องกันนะครับ
นี่เด้อเวทีมวย พรุ่งนี้ก็จะมีมวยครับผม คู่มันหยุดโลกนะครับผม ครับ นี่ครับ อันนี้ร้านข้าว รีบตั้งเอาเด้อ เดี๋ยวแดนเซอร์มาหลายๆ ขายข้าวได้ เออ นี่ก๋วยเตี๋ยวเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือบนบกครับพี่น้อง <laughs> นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือบนบก
ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือบนบกเด้อ เขาว่างั้น
ค่ะ เรือบกค่ะ
ถ้าเรือแท้ๆ ต้องอยู่น้ำครับ เขาบอกก๋วยเตี๋ยวรังสิต รังสิตไปกิน มันไม่ใช่รังสิตนี่ มันอยู่ที่วัด <laughs> มีข้าวด้วย ครับ คืนนี้มาพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หมอลำเงินเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานนะครับผม ม่วนอย่างเงี้ยครับ เต้ยอย่างเดียวครับ เต้ย เต้ย เต้ยโซครับผม พี่น้อง
แล้วถวายตรงนี้มันเอากราบเรียกกราบ
นี่ครับ ผมก็จะพาถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ ครับผม น้องฮักเพลงก็ไปบ้านนะครับผม ไปกับคุณแม่นะฮะ เดี๋ยวเย็นๆ น้องก็มาครับผม นางก็ขึ้นรถตู้เหมือนเดิมครับพี่น้อง น้องก็เอาของไปไว้ครับ ของมันหลายก็ใกล้ๆ บ้านก็พอดีคุณดีเลิศเป็นผู้อาสาพาไปครับพี่น้อง นี่ครับผม ต้นโพธิ์งามด้วยพี่น้อง ครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดี สวีดัส